E-Sport กีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายไม่แพ้กีฬากระแสหลัก และเป็นที่รู้กันว่าในหลายประเทศจนถึงระดับภูมิภาค มีการเชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ นับตั้งแต่นักกีฬา สโมสร ผู้ชม สื่อ องค์กร และการจัดการแข่งขันในระดับต่างๆ ที่เต็มไปด้วยอรรถรสของการช่วงชิงความเป็นเลิศในทุกๆด้าน สร้างการไหลเวียนของเม็ดเงินจำนวนมหาศาล เชื้อเชิญผู้คนให้เข้าสู่วงการ e-sport อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ไงล่ะเอาผลงานมาตอบพวกมึงเชี่ยมิดโนหนึ่งนี่แต่พอผ่านช่วงเวลานั้นนะคำวิจารณ์คำติคำด่าคำว่าทุกอย่าง หนีไม่พ้น
และนี่คือ วิถีแห่ง e-sport ไม่เว้นแม้แต่ประเทศเล็กๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างประเทศไทย e-sport ก็ยังร้อนแรง เข้มข้น ไม่แพ้ชาติใดในโลก และฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่ขับเคลื่อนวงการ e-sport ณดินแดนแห่งนี้คือ PUBG Battleground เกมที่เป็นต้นแบบของแนว Battle Royale ศูนย์รวมของผู้เล่นระดับ Hardcore Player
ผมมองว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะเปิดมิติอยู่ดีคน60กว่าคนลงเล่นพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยกูต้องขึ้นเครื่องบินแล้วก็โดดไปเพื่อไปแย่งปืนเนี่ยนะ
เพราะเราไม่เคยเห็นเกมที่เรียกว่า Survival มาก่อน
ร้านเกม PUBG ถามเพื่อนๆเล่นอะไร PUBG
ภาพทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด วิธีการเล่นมันเปลี่ยนไปหมด และมันเข้าถึงคนง่ายกว่าเกม 55 เยอะ แต่แน่นอนการที่มันจะหายไปสู่จุดสูงสุดในวงการ e-sport ได้ มันคือการแข่งขัน
The blue is going to get the knock. Attack on gone.
That's going to finish it off.
All right, here we go. It's their first international title. The
ซึ่งลีกระดับอาชีพอย่าง PUBG Thailand Series ลีกสูงสุดที่ทำให้เราได้เห็นถึงการห้ำหั่น เพื่อเอาชีวิตรอดของเหล่าปีศาจจากทั่วประเทศ ด้วยทักษะ ทีมเวิร์ก แท็กติก ความมุ่งมั่น ที่ตั้งอยู่บนโชคชะตา ถูกเฝ้ามองจากผู้คนทั่วโลก ที่ชื่นชอบในการแข่งขัน และการดิ้นรนที่ไม่มีวันสิ้นสุดของเหล่าผู้ศรัทธาใน PUBG กำลังจะเริ่มต้นในไม่ช้าที่ PUBG Global Championship 2023 ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทย งานที่คัดเลือกเฉพาะสโมสรชั้นหัวกะทิจากทั่วทุกมุมโลกเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่ง
เท่าที่จำความได้แล้วกันเนาะ ประเทศไทยเราน่าจะสตาร์ท เท่าๆกันต้องเป็นยุค WCG ฮะ World Cyber Game อะไรพวกนี้ที่ปีหนึ่งก็จะมีครั้งหนึ่ง
เมื่อก่อนเนี่ยครับร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เนี่ยส่วนมากจะเป็นที่นิยมมาก เราจำเป็นจะต้องไปเล่นที่ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ย e-sport มันจะเป็นลักษณะ community ที่มากกว่า นั่งเล่นอยู่รวมกัน นั่งเล่นอยู่ด้วยกัน
น่าจะปากต่อปากกันมากกว่าบอกก็เฮ้ยว่าร้านนี้มีแข่งวันนี้นะก็เหมือนกันฮะก็ไปแข่งกัน
ก็ถือว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งรอคอมเครื่องหนึ่งหรือรอทีมทีมหนึ่งแก้ปัญหากัน2ชั่วโมง3ชั่วโมงแข่งจบตี 3ตี 4ไปตั้งแต่10โมงนะ
เพื่อนกันในโรงเรียนเดียวกัน เพื่อนกันในมหาลัยเดียวกัน แล้วก็รวมตัวกันแข่งขัน รวมตัวกันฝึกซ้อม เงินที่สนับสนุนตัวเองก็มาจากครอบครัวหรือแม้กระทั่งเงินส่วนตัวของตัวเอง
มันไม่ใช่ feel แบบจริงจังแบบณ ทุกวันนี้ ที่จะต้องมีเจ้าของทีมมีสปอนเซอร์คือมันเหมือนมาจับกลุ่มกันเล่นมากกว่า บางร้านอาจจะมีคนที่ต้องการแข่งมากกว่า5ก็แบ่งกันไปเป็นทีม2ทีม3ทีม4อะไรเงี้ย
แต่ในยุคนี้มันก็จะมีเรื่องของสโมสร มีองค์กรเกิดขึ้นนะครับ เงิน support ของสโมสรก็จะมีผลตอบแทนให้กับนักกีฬาเหล่านั้น ไม่ใช่แค่การเล่นเกมอย่างเดียว
คือณตอนนั้นน่ะมิดมันก็เป็นทีมที่มีชื่อเสียงมาก่อนระดับหนึ่งแล้วกันครับระดับหนึ่งที่ คือเราก่อตั้งตั้งแต่ 2009 อะไรเงี้ยมันก็ยืนระยะ เรามีเกมที่ได้แชมป์โลกอย่าง Point Blank อย่างเงี้ยเรามีเกมที่เราไประดับ global อย่าง Dota 2 อย่าง Mitrust อะไรเงี้ยแต่การที่มี PUBG เข้ามามันทำให้ ฐานของเราอะแข็งแรงมากขึ้น
ผมต้องยอมรับว่า เกม PUBG เนี่ยเป็นเกมที่ทำให้ผมเนี่ยมีจุดเปลี่ยนของชีวิตที่แทบจะยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตหนึ่งครั้งเลยก็ว่าได้
ทุก community เลยทุกๆ segment ทุกๆอายุเลยที่จะเล่นเกมเนี้ย สิ่งที่ทุกคนต้องทำคือไปประกอบคอมเว้ย แต่แม่งคือ fact การ์ดจอขาดต่อเนื่องกันมาเป็นปี2ปีเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะ
บอยก็เลยลากกีนมากีนกับผมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะชื่อแทน X อะไรเงี้ยแล้วแทน X ผมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะ ชื่อซิกแหละก็เลยกลายเป็นชุดแรกของ MITH ที่เป็นชุดเขาเรียกว่าชุดกำแพงนะฮะ
มันเป็นการรวมตัวเกิดขึ้นกันของ ทีมที่ชื่อว่ามิด PUBG หรือว่าถ้าเป็นฉายาที่เขาแบบว่าคนในวงการเรียกกันก็คือมิดยุคกำแพง ผมนับว่าอย่างนี้เลยครับว่ามิด PUBG เนี่ยเกิดมาจากคำว่า Family จริงๆ คือทีมเพื่อน
คือตอนนั้นเข้าใจว่า MITH เป็นทีมโนหนึ่งในไทยแล้วแบบมีผู้ติดตามเยอะเพราะว่าเราทำมาก่อน เราโชคดีที่ว่าเราเซตทีมก่อนแล้วก็ เราพร้อมกว่าทีมอื่นอะไรเงี้ย
เหมือนเราสี่คนมารวมกันถูกที่ถูกเวลาผมว่าจังหวะชีวิตด้วย มันก็ตามมาแทบจะทุกอย่างเลย อย่างรายการแรกที่เราแข่งขันเลยนะครับ เราได้ 3 แชมป์ถ้าเป็นเกม PUBG คือกินไก่ 3 ครั้ง
เติมยาเติมยาโดนยิงเรียบร้อยครับผม clean win เลย 3-0 ครับ
แล้วก็ได้ไป G Star ครั้งแรกไปแข่งขันระดับโลกที่เกาหลี มันคือความรู้สึกที่ผมแทบจะไม่เคยรู้สึกมาก่อน มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผมยังตกใจว่า เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอวะ ทุกๆคนแบบจับจ้องมองเราแบบเต็มไปหมดเลย
แต่ยุคนั้นก็ต้องยอมรับอย่างซิกเก r ตอย่างแทน X อีโคเซียเนี่ยเขามี ประสบการณ์ในเกม Survival มาก่อน มันทำให้ช่วงที่เกมเปิดช่วงแรกอะ ชุดนี้จะได้เปรียบ
ตาย เฮ้ย ไม่เนาะ
มันเป็นกระแสที่ฮือฮามากๆ เพราะว่าตัว MITH เองเนี่ยมีทั้งผลงาน ที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้เป็นแชมป์ประเทศ แล้วก็เป็นตัวแทนไปแข่งขันต่างประเทศในยุคแรก และรวมไปถึงมันคูณ 2 ไปเลย เพราะว่าผู้เล่นดันเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นเกมเมอร์ที่มีผู้ติดตามค่อนข้างมหาศาล
e-sport scene นะตอนนั้นก็คือ ทุกคนล้วน อยากจะเป็น pro player PUBG
มันเป็นเกมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยช่วงเวลานี้แหละ หรือว่ารายได้ที่เข้ามาจากการแข่งขันหรือทุกสิ่งทุกอย่างโอกาสที่เข้ามา ตรงนี้แหละ เรากำลังจะประสบความสำเร็จในด้าน e-sport แหละสำหรับเรา
คนเชียร์มิดเนี่ยณตอนมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็เยอะมาก มากกว่า คือมากกว่าตั้งแต่ตั้งทีมมา <laughs> พอมี PUBG มาปุ๊บมากเลย มันเยอะจริง
ด้วยความที่มัน hype มาก ทุกคนเล่น ทุกคนดู ทุกคนอยากจะอยู่กับมัน มันก็จะเกิดเป็น community tournament ขึ้น สตรีมเมอร์คนนี้ทำ community ของกลุ่มนี้ทำเป็นเล็กๆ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 ค่อยๆทำกันขึ้นมา มีหลายรูปแบบมาก มีชกมวยกันก็มีกิจกรรมอะไรของเขาเงี้ย มันเต็มไปหมดรูปแบบมันเต็มไปหมด แต่สิ่งที่ไม่มีเลยณตอนนั้นเลยคือ การแข่งขันที่เป็นมาตรฐาน มันไม่มีสักที
มันไม่จับต้องอะไรไม่ได้เลย สมมติผมจะลงทุนกับเกมเกมนี้แต่ผมไม่รู้ทัวร์นาเมนต์มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรือต่อให้มีการบอกว่าเฮ้ยมีการจัดทัวร์นาเมนต์ก็จริงกับเกมชนิดหนึ่งแล้วกัน3 ครั้งต่อปี แต่ไม่มีเส้นทางการไปต่อ ไม่มีการไปชิงแชมป์โลก ไม่มีการไปเล่นระดับโลก ตัวผมเองก็ไม่คิดที่จะลงทุน เพราะว่าภาพที่ลงทุนมันเล็กเกินไป
เราไม่เห็นว่าในความสนุกเนี่ยเอ้ยมันจริงจังได้ มันทำให้ภาพมันชัดขึ้นได้ เพราะความสนุกอะโอเคแหละแป๊บๆเดี๋ยวมันก็ไปแต่ทำยังไงให้มันอยู่ได้นานและติดตาคนที่สุดอันนี้มันยังไม่มีคนทำณตอนนั้นอะ เราจะเห็นว่ามีแข่งไปต่างประเทศแล้วมีไปออสเตรเลียไปแข่งข้างนอกแล้วไปอะไรแล้ว แต่เรายังไม่เห็นว่าการ qualify อ่ะการ qualify หรือการทำให้มันแบบว่าต่อเนื่องชัดเจนอ่ะมันยังไม่มีเราก็เลยโอเคนั้นเดี๋ยวเราทำแล้วกัน ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับพี่จิ๊บ JB พี่ผมมีแบบนี้มาเสนอนะแกถามผมแค่ว่า ดีมันดีใช่ไหมผมบอก เชื่อผมเถอะดีเต็นเลย จบแล้วรันกันเลยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เราก็เลยแบบโอเคทำแผนนู่นนี่นั่น เสนอเข้าไปที่ตัวของ Publisher เนี่ยเราอยากทำ C level นะสรุปสั้นๆเลยเพราะตอนนั้นผมแบบแทบจะหูดับไปละ เราได้รับ ข้อความกลับมาว่า production ระดับโลกอ่ะของต่างประเทศอ่ะณตอนนั้นน่ะแม่งยัง handle ได้ไม่ดีเลย เขาไม่เชื่อว่าคนไทยจะทำได้และเขาไม่เชื่อด้วยว่าผมจะทำได้การจัดการเฮ้ยคุณเอาคนไปออฟไลน์คนจาก Southeast Asia คุณจะดูแลเขายังไง มองไม่เห็นภาพคนไทยอ่ะคุณจะจับได้ไง ผมแม่ง อ๋อโอเคแม่งพอกูเป็นคนไทยใช่ไหมกูเลยทำไม่ได้ใช่ไหมในเมื่อไม่เชื่อมันไม่ผิดที่เขานี่ ที่เขาไม่เชื่อมันอาจจะเป็นความเชื่อว่าคนไทยแม่งทำงานแบบชุ่ยๆ production ชุ่ยๆนู่นนี่นั่นเราต้องทำให้เขาเห็นเลยว่าเอ้ยกูทำได้ ระหว่างงานนั้นเลยเขาส่งทีมเกาหลีที่เป็น specialist ของ e-sport มาดูงานเรา แล้วกลายเป็นว่ามันผ่าน เขาก็เลยย้อนกลับไปที่เราอยากทำในตอนแรกเนี่ยแล้วบอกว่าโอเคนั้นคุณลองทำดูก็ได้
ผมสัมผัสได้ว่าทุกครั้งในการเปลี่ยนกฎ มันทำมาเพื่อนักกีฬาและทำเพื่อคนดู ยกตัวอย่างเช่นมันมีการเปลี่ยนกฎกติกาอยู่ปีหนึ่งที่ถูกข้อครหาทั่วโลกจากกฎการนับคะแนนไปเป็นกฎ chicken dinner ก็คือการกินไก่และนับเป็น1แต้ม คนที่จบอันดับ2ถึงอันดับ16ไม่มีค่าเลย มันมีความซีเรียสขึ้น มันมีความที่เราต้องเล่นเพื่อไก่เท่านั้นนะเราถึงจะไปต่อได้ แล้วพอปีนั้นผ่านไปอ่ะสิ่งที่มันตลกคืออะไรรู้ไหมครับ มันมีข้อครหาจากเกมเมอร์ว่าเราอยากเปลี่ยนจากกฎไก่นะเพราะมันเครียดเกินไป
ทีมพัฒนา เห็นใน part ของ ทั้ง e-sport ด้วยทั้ง community ด้วยมองแล้วก็ฟังคนเล่นฟังคนแข่งว่าอะไรที่มันทำให้ มันเกิด มิติในการเล่นที่มันตันอ่ะ มันก็ถูกปรับแก้
ผมว่า PUBG เนี่ยมีการเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะในแต่ละปีเนี่ยมันก็ดีในทุกๆปีอยู่แล้วครับ มันได้ทั้งมุมที่ เฮ้ย survival นะ แล้วมันก็มีมุมที่เป็น tactical ที่เป็นกฎไก่ด้วย มันเลยมีทุกอารมณ์ในการแข่งขัน1ทัวร์นาเมนต์
โอเคแหละตอนนั้นมันมีไปต่างประเทศไปชิงแชมป์โลกนู่นนี่นั่น เรามันยังใหม่ไง เราเลยมองว่า เฮ้ยเวียดนามก็เล่นนี่ อินโดฟิลิปปินส์ มาเลสิงคโปร์เล่นหมดนี่ตอนนั้น นี่ไงโซนเราก็เลย contract ไปแต่ละประเทศ ว่าเฮ้ย กูจะทำ อีเวนต์หนึ่งนะที่เอาพวกประเทศพวกเราเนี่ย ทีม top ของประเทศเราเนี่ยมาชนกันโดยที่เราเป็นเจ้าภาพ โดยที่เราก็เหมือนให้โจทย์เขาไปว่าคุณจะไม่ใช่แบบว่าจิ้มใครมาเล่นก็ได้นะคุณต้องคัดเข้ามา qualify เข้ามาพอเขาโอเคปุ๊บเราก็เริ่มเลยกางแผนว่านั้นเดี๋ยวเราจะคัด qualify เนี่ย แบ่งเป็น part ระหว่างปี ตลอดปีเนี่ยจนไปจบที่ Thailand Game Show ซึ่งมันคือการเป็นเหมือน prototype ของลีกเหมือนกันว่าลองดูดีว่า แข่งแบบเนี้ยแข่งต่อเนื่องแบบเนี้ย คนเล่นเนี่ยแม่ง get หรือเปล่า
สิ่งที่ตามมาโดยที่ตัวผมเองอ่ะ ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ตัว อาร์ตเองตัวพี่โคเองไม่รู้ตัวเหมือนกันก็คือ แต่ละทีมก็เริ่มที่จะ ซ่องสุมกำลัง กันมากขึ้น แล้วจังหวะนั้นมันจังหวะดีพอดีเลยที่นายทุนเข้ามาเราก็มีเกิดการคุยกันแล้วก็มีการลงทุนกันเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ มิดมันเริ่มมีตำแหน่งอะไรที่มันขาดเนี่ยอย่างพวก analysis code เนี่ยจัดตอนนี้ก็มาเต็มเลย
แต่หลังจากนั้นนะครับ MITH มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเริ่มมีนายทุนเข้ามาเห็นมูลค่าของ MITH แล้วก็เข้ามาร่วมลงทุนกับ MITH
ผมมองว่าพวกนี้มันเป็นการแข่งขันที่ในเชิงแบบเฮ้ยมันทำให้ทีมทุกทีมอ่ะ มี standard ที่ดีขึ้นน่ะนึกออกปะ
และเข้าสู่การทำงานที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
เขาต้องการการแข่งขันที่มันตึงเครียดมากขึ้น สุดท้ายแล้วการที่จะต้องไม่ stream ตอนแข่งก็ต้องปรับตัว อะไรอย่างนี้ ตัวเราเองก็ต้องเข้าใจ จะต้องตื่นเป็นเวลานะ จะต้องซ้อมเป็นเวลานะ มีตารางที่ชัดเจนนะ ควบคุมอาหารการกินนะ ออกกำลังกายบ้าง
และแน่นอนฮะใน way ของเส้นทางของนักกีฬา e-sport แบบมืออาชีพ กับ way ของทีม ที่เราพยายามเซตให้มันเป็น business แบบมืออาชีพเนี้ย มันค่อนข้างแข็งเหมือนกัน
เราไม่สามารถใส่ passion 100% ได้เหมือนเมื่อก่อน มันจะมีหลาย ๆ ปาร์ตี้ที่เข้ามาแล้วแบบโอเค มันจะมีเรื่องของ product เรื่องของภาพลักษณ์นู่นนี่นั่น ที่มันจะต้องทำควบคู่กันไป
มันอาจจะไม่ได้สนุกเท่าเดิม แต่สิ่งที่ได้มามันคือสิ่งที่มันยั่งยืนมากยิ่งขึ้นกำหนดแนวทางทีม PUBG ให้ไปได้ไกลขึ้นกำหนดทาง e-sport ให้ถูกทางมากยิ่งขึ้น และทำให้ระดับโลกยอมรับมากยิ่งขึ้น
สุดท้ายแล้วมันเป็นการเหมือนเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะว่าอย่างที่บอกพอมีนายทุนเข้ามาเขาต้องการความจ๋าในการแข่งขันมากๆอ่ะมันคือการปรับตัวสองฝ่าย กว่าจะปรับ balance ได้มันก็ต้องใช้เวลา
ผมอยากสานต่อที่ว่าทำให้น้อง อยู่สบายเนี่ย ให้มันยืด ชีวิตในวงการ e-sport ของน้องคนนั้นๆให้มันมากกว่าเดิม อย่างบางคนแข่ง เขาแข่งไม่ได้ตลอด บางคนแข่งได้ถึงอายุ 26 27 ก็เริ่มร่างกายเริ่มทวงละว่า เองยิงสู้ เด็กไม่ได้นะ พอน้องไม่ได้เป็นนักกีฬาแล้วอ่ะน้องไม่ได้ไปต่อในวงการ ที่ตัวเองชอบ น้องก็ต้องไปทำอย่างอื่นเลย แต่ผมค่อนข้างคาดหวัง กับทีม MITH ของผมเนี่ย ผมคาดหวัง ค่อนข้างสูงแล้วก็แรงด้วยว่าผมอยากให้ยืด อายุในวงการ e-sport ของน้องๆให้หน่อยอะไรเงี้ย พอ scene player เขาจบแล้ว ก็ไปเป็นโค้ช บางคนก็ทำงานให้กับหลังบ้านของแต่ละองค์กรอะไรเงี้ย ผมหวังแบบนั้นมากกว่า ให้ยืดให้เขาอยู่กับวงการที่เขารักได้นานที่สุดแล้วก็เลี้ยงตัวเองแล้วเลี้ยงครอบครัวได้
แต่ถ้าจะไปให้ถึงฝันนะต้องหาเป้าหมายให้เจอ หาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้เจอ รายการนี้อยากจะทำอะไร มาเป็นนักกีฬาเพื่ออะไร อยากจะเอาชนะยังไง อยากจะข้ามอุปสรรคทุกอย่างไปยังไง ผมมองว่านี่คือสิ่งที่ทำให้นักกีฬาอย่างเราหนึ่งคือคงระยะได้ สองคือสามารถที่จะไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคอะไรคุณจะผ่านมันไปได้ ทุกเรื่องแก้ได้ แต่อยู่ที่ว่าจะแก้มันยังไง
อิสโครูเซียก็จะเป็นไอคอนของ MITH เลยณตอนนี้น้องก็ยังเป็นอยู่นะครับ
ตลอดช่วงเวลาที่ PUBG ถือกำเนิดขึ้น Green S. Kulusia ยังคงเป็น pro player อยู่ในลีกสูงสุดของไทย จนถึงทุกวันนี้ สโมสรต่างๆ รวมไปถึงสโมสรเกิดใหม่อีกเป็นจำนวนมาก ได้สร้างทีม PUBG ของตัวเองขึ้น เพื่อส่งทีมเข้าแข่งขัน ส่งผลให้บริษัทคาร์ฟตันก่อตั้งสาขาในประเทศไทย และหลังจากปี 2018 PUBG ได้เริ่มต้นการแข่งขันแบบ 2 ดิวิชั่นมาจนถึงปัจจุบัน
คือตัว division 2 division เนี่ยมันก็คือเหมือนฟุตบอลนะเนาะมันก็จะมีทีมที่แข่งขันกันอยู่ใน2 division ทีมที่อยู่ในดิวิชั่น1เนี่ยมันก็จะเป็นทีมที่เป็นโปรหน่อย ส่วนอีกดิวิชั่นหนึ่งจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่หน่อยนะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันการเลื่อนชั้นตกชั้น ส่วนคำถามที่บอกว่า2ดิวิชั่นดียังไงมันดีอยู่แล้วครับเพราะมันทำให้การแข่งขันเนี่ยกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา คุณต้องซ้อมอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณแพ้คุณผลงานไม่ดี คุณตกลงไปอยู่ดิวิชั่นข้างล่าง ถ้าคุณตกลงไปอยู่ดิวิชั่นข้างล่าง คุณอาจจะ สูญเสียโอกาสการโฆษณาทีม การที่จะมีการถ่ายทอดสด scene ต่างๆ ออกไปสโมสรคุณอาจจะถูกพูดถึงน้อยลง มันเลยทำให้มีการแข่งขันอย่างนี้ อยู่ตลอดเวลา มีการแข่งขันที่เข้มข้น จนมันขึ้นชื่อว่าโปรลีกในประเทศไทยเนี่ย เป็นลีกที่เข้มข้นอันดับต้นๆของโลก
ณตอนนั้นนะสำหรับผมนะคำจำกัดความคือความชิบหายของนักกีฬา
เดเทนอนมา เปอร์เพอร์มูดสอดแทรก อีอารีนา อย่าพลาดให้เขาแล้วกัน AA กับมิดก็น่าจะเป็น สีสันได้อยู่ แต่ทีมที่ผมดูแล้วแบบได้ใจดีจริงๆนะ ผม แอบกลัว Forest PTS รอบนี้ก็ระวังไว้นะฮะ ทีมใหญ่ๆ